ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนช่องเซียนหนองคาย มาพบมาพ้อกันในช่วงเช้าๆครับ วันที่ 18 เนาะ เป็นไดพี่น้อง โชคหมานบ่ โอ้ย บ่ถืกคือกันละพี่น้อง เลขจั่งใดให้ 30 เลข 3 กับเลข 6 แตกเครื่องพี่น้อง ไปบ่ถึง งวดนี้ก็ก่อนสิไปลงเลขบนเลขตารางก็ว่าอยากลงเลขล่างให้พี่น้องไปหยิบจับไว้ก่อนเนาะ ก่อนมันสิเบิด ก่อนสิอั้น ส่งคือสิ ส่งสิ อย่ามันดังพี่น้อง เฮาเอาก่อนหมู่เลยเนาะ ฟ้าวนำพี่น้อง ก็สิถืกสิผิดก็เอาไว้ก่อนล่ะพี่น้อง มันบ่มีไผฮู้เนาะ เฮ็ดแล้ว เซียนก็เฮ็ดแล้ว คำนวณดีอยู่งวดนี้ บางยามันได้ 0 ได้ 0 บัดเดิน 3 ก็เด่นบัดนี้ มันบ่มี 6 พี่น้อง บัดนี้เซียนก็เฮ็ดคืบหน้าไปอีก เฮ็ดล่างอย่างเดียว ฟ้าวให้พี่น้องไปจับลอตเตอรี่เนาะ คิดว่าสิแม่นอยู่พี่น้อง เฮาก็บ่มีไผฮู้จักคนเนาะ เฮาก็เสนอเป็นเพียงแนวทาง ก็มันคาดบ่ถึง มันบ่มี 6 พี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ อยากให้ถืกอยู่ พยายามพลิกหาอยู่พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็อย่าเว้าอย่านั่นกัน มันบ่มีไผฮู้จักคน พยายามเต็มที่แล้วพี่น้อง มันบ่เข้าก็เฮ็ดจั่งใดเนาะ คันว่าเลขบนว่าซั่นก็ไปจับแต่อิหยัง 362 เนาะพี่น้อง โอ้ย คันปิ้นเป็น 9 เต็มๆเลยพี่น้องเนาะ เสียดาย โอ้โห ก็ว่าอยู่แล้ว เลข 3 เลข 2 นี่มันมา แต่ว่ามันถึงผ่ากลางพี่น้อง มันบ่มี 9 เลขของเฮาก็ได้ ข้างล่างบ่มี 6 ข้างบนบ่มี 9 เนาะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ แก้มือเลขล่างพี่น้อง คิดว่าเฮ็ดคักแล้วเนาะ มันคักของเฮานี่แหละ แต่ว่ามันสิคักของเขาบ่ เฮาก็ฟ้าวเฮ็ดก่อนหมู่ เฮาก็ลงให้ก่อนหมู่เนาะ สิได้ไปหาไปจับจอง แต่เซียนสั่งไปก็ว่าจองแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ไปจองไว้จองว่าแท้ ว่าสิจองลอตเตอรี่ใจเจ้าประจำว่าซั่นแต่ว่าเจ้าอื่นก็อาจสิมีอยู่ดอก อาจจักสิแม่นบ่แม่นแต่ว่าทางเซียนจองไปแล้วนี่ ว่าติดจองว่าซั่นเอ้าคือไวแท้ ก็เลยฟ้าวมาลงให้พี่น้องว่า เพื่อ มีทางเลือกหลายเจ้า เป็นผู้ ย่างหาได้หลายคนเนาะ อันนี้เซียนเฮ็ดงานก็มีแต่ เอานำเจ้าประจำเท่านั้นล่ะมันบ่มีแล้วเบิดแล้ว เนาะ ขอมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง สู้ๆเฮ็ดจั่งใดมันบ่ได้เนาะเฮ็ดจั่งใด ก็คือว่านั่นล่ะ โชคไผหมานมันมันบ่ทันได้ฮอด เซียนก็พยายามนำเสนอ ที่มันแม่นๆนั่นล่ะ แต่ว่าลาวนี่พี่น้องผู้ใดสนใจลาวไปอยู่ในหวยกลุ่มเด้อ ผมส่งเข้าในกลุ่มเข้าสองงวดซ้อนๆพี่น้องเอ้ย งวดก่อนก็เข้าสามงวดบางอย่างก็เข้าสามจับคู่ให้34 34แล้วก็35 36บัดไปเข้าหวยลาวพี่น้อง แต่ว่าส่งเข้าไปในกลุ่มแล้วล่ะ ผู้ใดอยากได้ก็เข้ากลุ่ม เดี๋ยวสิส่งให้พี่น้อง เข้าสองงวดบัด หวยลาวนี่เข้า งวดนั้นก็เข้าอิหยัง36บ่หรืออิหยัง036หรืออัน033อิหยังน่ะจำบ่ได้แต่ว่าเข้า วิ่งที่3ว่างวดนี้มันเฮ็ดให้แล้วล่ะเฮ็ดทั้งลาวทั้งไทย ก็ลองเบิ่ง ผู้ใดสนใจ แต่ว่าบ่ได้ลงในช่องให้ หรืออยากให้ลงในช่องอยู่บ่พี่น้องคอมเมนต์มาเด้อ แต่ว่าเข้าอยู่มีเลข 4-5 คู่นี่ล่ะ มีคือกันนี่ล่ะจับคือกัน งวดที่แล้วจับ3คู่เข้าซ้ำ แต่ว่างวดนี้มันสิมีตัวรองมันก็เลยเป็นทั้งหมดเนี่ยเป็น6คู่ เท่านั้นล่ะอย่างละ3มันมีเลขวิ่ง2ตัว อย่างมันหลุดนะก็เลยจับเพื่อ ก็เขียนว่าตัวรองอยู่ดอกเนาะ เอาเราก็มักสนใจเข้าหวยไทยนี่ล่ะเอา เพื่อมันสิ หาซื้อบ่ได้ เอาเราก็ได้เวลาสมควรก็ไปเบิ่งหวยครับ ล่างอย่างเดียวพี่น้องเนาะแคปเอาเด้อพี่น้องเด้อ ล่างอย่างเดียวล่างอย่างเดียวมักน้ำบ่ ได้6ตัวเดียวพี่น้องได้6ตัวเดียว วิ่ง6ล่าง จับคู่ก็60 61 62ได้3คู่แล้วพี่น้องคือเก่า ยัน มันอ่านก่อน ให้พี่น้องไป หยิบจับเซียนสั่งนะตัวนี้ได้แต่ตัวนี้ตัวนี้บ่ได้พี่น้อง มันก็มีตัวเก่านำบ่แน่มันก็บ่แน่หรอกพี่น้องมันอาจสิอวยหัวมาทางนี้เนาะ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เอาแคปเอาพี่น้อง อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าสิลงสูตรตารางเลขบน เฮ็ดคักแล้วพี่น้องบาดนี้มีหลักร้อยให้พร้อม เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง สุดยอดเฮ็ดจนสุดๆแล้วพี่น้องเอ้ยเอา มักนำบ่ ทั้งเซียนนี่ก็ มักสองหางนี่พี่น้องอันนี้ก็ว่าหางเก่าก็กันไว้นำแน่เนาะ เฮาก็บ่มีไผฮู้ดอก เอาฟ้าวฟ้าวฟ้าวเฮ็ดให้พี่น้องย้านว่ามันอั้นมันหยังมันซื้อบ่ได้พี่น้อง ทางเซียนเองก็ซื้อบ่ได้ เขาเอาไปเบิดแล้ว เอา มักนำบ่ มักกะจัดขัดกะผ่านเด้อพี่น้องเด้อ เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะ ไม่มีใครรู้ เฮาก็ มาว่ากันตามสูตรหั่นละเฮ็ดได้จังซี่ วิ่งที่6พี่น้องตัวเดียว วิ่งที่6ใครอยากได้หวยลาวหวยหยังก็ เข้าไปในกลุ่มพี่น้อง เซียนเฮ็ดกลุ่มไว้อยู่ เซียนเฮ็ดกลุ่มไว้อยู่
แกก็ไม่มีเงิน
เอา
อะไรเพิ่งทำอะไรก็มีวันนี้ เออ
สุดท้ายนี่ก็พี่น้อง FC แฟนช่องมีโชคมีหมาน ลำลำรวยๆสู่ผู้สู่คนครับสวัสดีครับ
เลยเป่าให้ดู